สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม AvatarStar กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ เมื่อวานนี้นะผมได้ให้ทุกคนโหวตกันนะฮะว่าจะให้ผมเล่นสายไหนนะครับ ก็ผลโหวตก็เป็นที่แน่ชัดนะฮะสาย Assassin นะครับเป็น 48 นะครับโหวต 21 คนนะครับ แล้วแท้งรองลงมานะครับโหวต 10 คนนะฮะ 23% นะฮะ Bio 23% เช่นกันครับ ส่วนหมอโหวต 4% ก็ 2 คนไม่รู้ว่าใครโหวตนะก็อย่าไปสนใจนะ ส่วนการ stream นะฮะ ผลที่แน่ชัดมาแล้วนะ 17 คนเลยนะฮะโอ้โหอยากให้ผม stream ขนาดนั้นเลยนะฮะแล้วก็แล้วแต่เลยยังไงก็ได้21% นะก็ 5 คนนะ ส่วนไม่ต้อง stream อัพแบบนี้ดีแล้วก็ 4% 1 คนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ แต่ก็มีโหวตเข้ามาก็ขอขอบคุณด้วยแล้วกันเนาะที่สนใจนะ สำหรับ คลิปนี้ออกไปนะก็จะมีคลิปต่อๆมาเรื่อยๆนะว่าจะให้ผมเล่นสายไหนต่อนะ Bio ไปแล้วนะก็คือคลิปนี้นะฮะผมจะไม่ใช่แอดนะผมจะสอนภายในคลิปนี้เทคนิคต่างๆนะฮะก็ให้ทุกคนได้ดูถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าเกิดบอกไม่ละเอียดอะไรประมาณนี้ครับ โอเค วิธีการโหวตนะฮะอันดับแรกนะฮะที่ผมบอกให้โหวตกันเมื่อวานนี้ทุกคนอาจจะโหวตไม่เป็นนะฮะก็ให้มาดูตรงส่วนนี้สำหรับใครที่ดูคลิปผมแล้วสักแป๊บหนึ่งอ่ะ ก็มาดูตรงนี้นะมันจะมีรูปตัว i อยู่นะฮะแล้วก็มันจะเขียนว่าจาก AunJoyc นะฮะก็คลิกเข้าไปครับจากนั้นเลือกทำการโหวตครับว่าคุณจะให้ผมเล่นอาชีพไหนนะฮะ ตามวิดีโอครับที่ผมบอกว่าอย่าลืมโหวตอาชีพกันด้านบนขวามือคลิกเข้าไปโหวตกันเลยนะฮะ ก็พอโหวตเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นตามนี้เราก็จะบอกว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับส่วนด้านล่างก็เช่นกันครับก็จะเป็นสามารถเปลี่ยนได้นะว่าจะให้เล่นอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดไม่ต้องการก็กดออกแค่นั้นเอง โอเคนะครับผลปรากฏว่า Assassin มาอันดับหนึ่งเลยนะฮะ21 คนนะที่โหวตกันเข้ามา คลิปนี้นะผมจะสอนเทคนิคต่างๆนะตอนนี้ผมยืมเล่นของไอตัวเกมก่อนนะฮะ โอเคตอนนี้ผมนึกว่า Bio มันจะมาแรงนะฮะแต่ที่ไหนได้แอดนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเข้าเรื่องกันดีกว่าครับสำหรับแอดนะฮะเป็นสายซุ่มยิงนะฮะผมก็จะแนะนำให้ทุกคนใช้ sniper 2กระบอกแล้วก็มีด1ด้ามนะฮะ1เล่ม <laughs> ด้ามเฉยไอคนเรียกว่าเล่มหรือด้ามวะผมเรียกว่าเล่มนะกัน1เล่มนะฮะ หรือบางคนอาจจะเรียกอันก็แล้วแต่นะฮะก็จะใช้นี้นะสำหรับผมที่ผมแนะนำนะผมแนะนำให้ใช้พังขาวนะมันจะติด critical ดีกว่าเรามีดก็จะใช้แบบไหนก็ได้แล้วแต่คนถนัดเลยมีดก้างปลาหรือมีดบอสอะไรก็ได้ถ้ามีดบอสมันก็จะฟันเร็วขึ้นนะครับ อาชีพแอดนี้มันดีอย่างหนึ่งนะครับเวลาลงบอสเราไม่ต้องไปง้อใครนะครับถ้าเกิดเรามีปืนบอสครบแล้วและอัพแล้วบวก10ขึ้นไปอย่างเงี้ยเราลงบอสได้สบายครับแล้วก็หา skill บอสได้เองไม่ต้องไปง้อใครแต่มันอาจจะจบช้านิดนึงผมพูด บอกเลยนะ แล้วแอดนะฮะที่ผมแนะนำนะครับสำหรับแหวนนะฮะก็แนะนำเป็นแหวนเจาะเกราะนะครับ อย่างเช่นเกมได้ใส่มานะฮะนี่ครับ10บวก17ทำลายเกราะ แล้วก็ อันนี้เช่นกัน16นะ แล้วก็เด็กนี่ไม่ค่อยสนใจนะ จริงๆพวกแอดนะ มันจะสนใจด้าน ทำลายเกราะมากกว่า เพราะว่าแทงมันชอบเปิดเกราะใช่ป่ะล่ะมันต้องเจาะเกราะอยู่แล้วนะฮะ หรือจะไปดูตามอันดับยศก็ได้ฮะ นี่นะครับบอส4อย่างนี้นะฮะนี่ปืนบอส4อะไรอย่างเงี้ยครับดูไปนะครับนี่ของแอดนะเห็นป่ะเขาใช้พางขาว หรือจะใช้อันนี้ก็ได้ฮะดักควีนก็ได้แล้วแต่คนถนัดเลยนะฮะหรือจะไปดูอันดับยศแบบว่าโหดๆเนี่ยอย่างเช่นคนแรกอย่างที่เล่นเนี่ย ประมาณนี้นะฮะนี่ดูไปครับเนี่ยว่าเขาเล่นกันยังไง อะไรแบบนี้นะครับโอเค ส่วน skill นะฮะเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่าง อันดับพาวแล้วกันคนแรกเลยแล้วกันเนาะ ข้อมูลนะฮะ skill นะครับ เขาก็จะอัพเป็น5นะคือ ถูกมองเห็นระยะที่แบบ6เมตรอะ ระยะเวลาที่การใช้ก็20วิ cooldown ก็13วินาทีนะฮะ ก็คือแบบว่าเรากดใช้ปุ๊บมันก็จะเริ่มนับ1 2 3พอครบ13ปุ๊บก็สามารถใช้ได้ต่อ ส่วน snipe ส่วนไหนนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะยิงนัดเดียวตายเพิ่ม critical อะไรพวกนี้เขาจะอัพ5ส่วนมากผมจะเห็นเขาอัพแค่นี้ แล้วอันนี้นะก็จะอัพ4พวก slash พวกไซส์เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ slash slash <laughs> แล้วก็กับดักระเบิดอันนี้ก็ถามว่าอัพดีไหมก็อัพดีเหมือนกันนะเวลาเราวางเงี้ยเวลาเราซุ่มยิงเงี้ยก็จะทำให้เรารู้ตัวว่าเฮ้ยมีคนกำลังขึ้นมานะเพราะมันจะตู้มใช่ป่ะล่ะ ก็เห็นที่ผมเล่นหลายคลิปลาผมก็จะมักจะติดกับดักเสมอคือ เวลาผมเล่นหมอเงี้ยแล้วเลือดผมเหลือน้อยแล้วไม่รู้ไงว่ากับดักมันติดอยู่ตรงกำแพงไปโดนก็ตายนะก็ถือว่าใช้ได้แต่โอกาสน้อยมากนี่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆด้วยนะครับ skill บอสอย่าพูดถึงฮะเพราะว่าบางคนอ่ะเพิ่งเล่นใหม่อ่ะไม่รู้เรื่องอะไรอย่างงี้ก็มาดูเทคนิคอันนี้ก่อนละกันเนาะ อุปกรณ์ก็ตามนี้ฮะถ้ามีแหวนดีก็แนะนำตามนี้ โอเค skill ของเกมก็จะอัพแบบเหมือนผมนี่แหละอัพอันนี้4อันนี้5อันนี้1อันนี้ก็จะ5นะฮะผมก็จะอัพอย่างเงี้ยสไตล์ใครสไตล์มานะเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะผมขอพูดอย่างนี้ก่อนนะครับไม่เหมือนกันนะบอกไว้ก่อนนะใครจะเล่นระเบิดก็อัพระเบิดไปแค่นั้นนะส่วนสัตว์เลี้ยงนะก็แนะนำให้อัพให้เต็ม อยู่ประมาณนี้แหละก็พอแล้วนะไม่ต้องไปอัพเกิน อะไรแบบโอ้โหโหดเหี้ยมอะไรอะไรประมาณนั้นนะฮะโอ้โหแม่งไม่ได้ซ่อม อ่ะโอเค ส่วนสำหรับเทคนิคนะฮะ TDM ป้อม DMN CDT DES DES นี่ผมบอกก่อนเลยนะว่าแอดได้เปรียบสุดแล้วเป็นด่านที่กว้างหายตัวไล่ยิงเขาที่เห็นที่ผมทำคลิปว่าผมเจอแอดตลอดนะด่าน DES นะ5รอบนะบอกเลยนะสุดยอด แอดนี่แบบว่าได้เปรียบสุดๆเลยนะลองมานะครับ CDT นะครับ ก็จะเป็นการซุ่มยิงทางไกลนะเพื่อช่วยเหลือทีมนะ ให้ แทงไปเอาหีบหมอไปเอาหีบอะไรอย่างนี้แต่แอดก็สามารถไปช่วยเอาหีบได้เช่นกันไปเก็บเหรียญไปเก็บนู่นเก็บนี่อะไรนั่นก็ได้เหมือนกันนะหรือจะไปที่ฐานแล้วซุ่มยิงก็ได้นะครับถ้ามีปีกนี่ยิ่งดีนะผมบอกไว้ก่อน ลองมาครับ DMN นะฮะก็เป็นโหมดที่แบบว่า เราสามารถหายตัวไปเอาธงด้านหลังของฝ่ายศัตรูได้นะฝ่ายตรงข้ามอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรแล้วสามารถไปซุ่มยิงตามตึกก็ได้นะครับแต่ไม่แนะนำให้เล่นบั๊กอะไรอย่างเงี้ยนะครับระวังจะโดนแบนกันนะครับถ้าเกิดเจอพวกที่แบบว่าเอาจริงเอาจังอ่ะเอ้ยนี่มันบั๊กนี่หว่าเขาจะถ่ายวิดีโอหรือถ่าย อะไรอย่างงี้นะไปส่งให้หาทีมงานให้ทำการแบนก็อาจเป็นไปได้นะครับ ลองมาครับด่าน ป้อมนะคะก็จะเน้นแบบว่าระยะไกลหรือจะไป เอาง่ายๆนะหมวดป้อมนะแอดสามารถเดินได้ตลอดครับทุกด่านแต่ละด่านจะไม่เหมือนกันนะผมบอกก่อนนะถ้าเกิดเป็นด่านที่แบบว่าเล่นๆกันประจำก็จะไปหอคอยแล้วก็ไปซุ่มยิงหรือจะไปอยู่ตรงไอ้เนี่ย บินไปตรงหลังคาบ้านอะไรอย่างงี้สลับไปสลับมาผมไม่แนะนำนะว่าให้แอดอยู่กับที่นะครับให้ถ้าเกิดเรายิง3นัดไม่โดนให้เปลี่ยนที่ทันทีเพราะว่ามันจะจำไงว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้นี่หว่าแล้วมันก็จะตามมาฆ่าเราอะไรประมาณนี้ผมแนะนำประมาณนี้นะครับส่วนสำหรับ TDM นะครับผมแนะนำนะว่ามันเป็นหมวดที่ไม่เอาอะไรกันอยู่แล้วนะมันเล่นฆ่าอย่างเดียวนะใครที่แบบว่าฝึกเล่นแอดหรือเล่นแทงอะไรหรือเล่นหมออะไรอยู่อย่างนี้นะครับผมแนะนำเล่นหมวด TDM เลยนะครับเพราะว่ามันจะฝึกการฆ่าแบบว่า คือแบบไปเล่นหมวดอื่นเนี้ยเราจะไล่ฆ่าอะไรคนได้เราจะรู้เทคนิคการแบบ หลายอย่างอ่ะผมอธิบายไม่ถูกคุณต้องลองเล่นเองอ่ะTDM ผมก็แนะนำแอดเช่นกันนะฮะแต่แนะนำ แบบว่าให้อยู่กับฐานหรือแบบไปแอบซุ่มยิงอะไรแบบนี้จะดีกว่าถ้าเกิดใครสายมีดก็เล่นมีดก็ได้เช่นกัน ส่วนสลับป้อมนะเดี๋ยวผมพูดยังไม่จบนะสลับป้อมนะสลับที่แบบว่า เจอทีมหนักอะไรขนาดนี้แต่เรายิงใครไม่เข้าได้ยิงใครไม่ได้เพราะว่าฝั่งนั้นมันเล่นแอดเก่งเหมือนกันอะไรเงี้ยเราเอามีดไล่ฟันในป้อมเลยฮะเฟ้ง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 อาจจะติดพิษมันติดพิษอยู่แล้วแหละแต่อยู่ที่ว่าพิษจะแรงหรือจะมากนะครับ ส่วนสลับหมวดสุ่มนะฮะมันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆว่าจะไปหมวดหมาป่าหมวด ซอมบี้หรือหมวดอะไรพวกนี้หรือเปล่านะทั้ง5หมวดนะฮะแต่รวมกันแล้วก็เป็น7หมวดนี่แหละ โอเคมาถึงการ์ดกันนะครับการ์ด หินนี่เดี๋ยวผมให้ดูพวกอันดับก่อนละกันนะว่าเขาอัพกันยังไงนะครับ แน่ๆมีไข่มุกนั่นไงผมว่าแล้ว ขอคนที่แบบไม่มีไข่มุกแล้วกัน ประมาณนี้นะหิน40นะฮะก็แนะนำส่วนใหญ่นะแนะนำว่าให้ใช้หินเหลือง ทั้ง4แล้วก็แดง1นะฮะเพราะว่ามันจะ generate เลือดด้วยนะฮะ เหมือนเนี่ยอย่างเช่นนะ แล้วแต่คนถนัดแต่ผมแนะนำนะแอดอ่ะให้มีแค่หินเหลืองกับหินแดงเท่านั้นนะคะเท่านั้นนะครับนะคะเฉย <laughs> นะครับสองอันแค่นี้นะครับ ใครจะเล่นแหวกแนวอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่เลย เดี๋ยวมาดูเกมนะว่าเขาอัพอะไรเขากำลังทำหินอยู่ครับ3อันนะครับ โอเค ตามนั้นนะฮะ อันนี้พูดถึงไม่ได้แน่นอนครับ คีย์ลัดต่างๆเรามาดูกันนะว่าเกมเขาใช้อะไรกันนะความไวเมาส์มึง11ไอ้ เล่นได้ไงวะ โอ้ stack 9โอ้ยมึงเล่นได้ไงวะไอ้ห่าคุณพระคุณเจ้าคุณชีคุณนางกูเพิ่งเจอเนี่ยมึงเล่นได้ไงวะ โอ้โหสุดยอด โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่านะครับผมก็จะเล่นโหมด TDM ให้ดูกันเลยนะครับ เอาโหมดสุ่มเลยดีกว่าวะสุ่มอ่ะมันจะได้แบบว่าหาเจอกันง่ายๆนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับในการที่บอกเทคนิคต่างๆนะฮะไม่มากก็น้อยอะวะผมพูดเลย ภายในคลิปนี้ sniper ถ้าเกิดแรกๆถ้าเกิดไม่มีแบบพังข่าวอะไรอย่างงี้นะผมก็จะแนะนำ snipe แบบนี้ครับเนี่ยแบบนี้ก็ได้นะ หรือแบบไหนก็ได้อะได้หมดอะ เฮ้ยอันนี้ไม่เคยใช้ว่ะให้พังขาว2อัน อันนี้เท่าไหร่นะ965โอ้พังขาวแรงกว่านะผมแนะนำ snipe บอสผมก็แนะนำเนี้ยตอนเปิดกล่องก็ได้ฮะ100ทูเอง ก็อาจจะได้ของดีนะอาจจะได้นะเพราะว่าบางคนที่เปิดได้แต่จิ๊กซอว์นี่ก็หัวร้อนเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะฮะ สำหรับใครกลัวนะว่าบางครั้งแบบว่าสมมติว่ามีดนี้บวก20นะ บางวันเนี่ยเราแบบเมอๆอยู่เผลอไปแยกส่วนนะฮะก็สามารถกันได้คลิกขวานะเลือกล็อกนะฮะก็จะเสียแค่1,000เดียวแค่นั้น ตามนั้นเลยนะครับส่วนสำหรับการปลดล็อกนะก็ปลดได้ครับเนี่ยก็เสีย 2,000 แค่นั้นแล้วก็อ่านด้วยครับหลังจากไอเทมปลดล็อกจะอยู่ในสถานะปลดล็อกอีก3วันไอเทมจะปลดล็อกนะฮะ งงไหมไม่น่าจะงงนะ <laughs> โอเคระหว่างนี้ก็รอเข้าห้องนะไปนะเรามาดูเทคนิคกันนะว่า จะอะไรค่อยมาดูกันแล้วกัน โอ้โหมึงทำดีมากครับเข้ามาตอนนี้โอ้โหใครออกวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันช้าจังวะ เดี๋ยวลองเล่นแบบนี้ดูนะว่าจะเล่นได้หรือเปล่าเฮ้ยอะไรนะ เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นๆใจเย็นๆไอสัตว์ <laughs> กูไม่ได้ปรับเมาส์โอ้ถ้าเกิดกูปรับแล้วเดี๋ยวหัวก็แตกหรอกบอกเลยนะ เมาส์เลื่อนช้ามากอ่ะเกมมันเล่นได้ไงวะ จริงๆเมาส์เลื่อนช้ามากอ่ะเนี่ยเลื่อนแทบไม่ไปอ่ะ อืดสัส เล่นได้ไงวะเอ้ยผมก็ลองเล่นดูนะเผื่อมัน work อยู่ไหน มาหมวดธงนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ยไม่แม่นวะ เฮ้ยอะไรวะอะไรตามมา อยู่ด้านบนเหรอไม่เห็นอะเมาส์มันเลื่อนช้าเกิน นี่หนึ่งตัวไอ้ฝัด ชอบโดดชอบโดดเหรอชอบโดดเหรอเอ้ย ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนโอเคเดี๋ยวผมจะสอนการปรับคีย์ลัดความไวเมาส์นะผมแนะนำประมาณ40กำลังดีนะตรงนี้ก็25นะฮะ25ไปเลย ผมก็รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับก็ลองปรับดูแล้วกัน เฮ้ยมันไวเกิน ไวเกินไวเกิน ไหนลองปรับอันนี้9ดูนะผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ อ้าว อะไรเนี่ยเฮ้ย แฟดแฟดแฟดกด5กด5หายตัว รู้แล้วมันคืออะไรนะฮะแม่งเลื่อนช้าชิบหาย ผมว่าแบบเดิมเนี่ยเดียว มา เดี๋ยวขอปรับประมาณ35แล้วกันมันไวเกินนะครับ โอเคกด4แซด ลืมเปลี่ยนคีย์ลัดอีก เอ้ยไม่โดนวะโอ้ยเล่นไม่ออกว่ะวันนี้เล่นแอดไม่ออกว่ะ ก็อย่างที่ผมบอกอะหายตัวไปเอาธงก็ได้ฮะแต่มันจะเสี่ยง รอจะเฝ้าฐานก็ได้นะครับแล้วแต่เลย โดนสักทีหนึ่ง แทงเหรอแทงเหรอ มา มันต้องแม่นจริงๆอ่ะ แต่ก่อนผมก็เล่นแอดนะแรกๆเลยที่ผมมาเล่นอวตารแต่ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ถนัดไงไปเล่นหมอแล้วมัน work กว่านะฮะ ก็เลยเปลี่ยนไปเล่นหมอไม่ได้เล่นแอด แต่เล่นแอดเวล30ไปนะเพิ่งจะมารู้ตัวว่าตัวเองถนัดหมอเว้ย คนเราไอ้นี่เพิ่งจะมารู้มันก็ อย่างเช่นผมอะเพิ่งจะมารู้ตัวเองก็เวล30แล้วเล่นแอดอะ มันช้าๆอยู่นะผมรู้สึกอย่างเงี้ย โอเคขึ้นไปด้านบน โอ้ยไม่โดนวะ หลังหักไปเดสัตว์ <laughs> นี่หลังหักไปเดที่ติดขีดีนะทางขาวเนี่ยผมบอกเลย ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน แฟดแฟดแฟด โอ้ยมันยังจะตามมาอีก อ้าวเดฟไปเด อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยยิงไม่โดน เอ้ยตายยากตายเย็นยังวะแท้งเนี่ยไอชิบหาย แก้แค้นมาแล้วนะ <laughs> ชิป ทุกที่ผมจะหายตัวนะเมื่อกี้กด skill ผิด ปอไอสัตว์หลับไปดิเฮียสองตัวสามตัวไปดิสามตัวไปดิสามตัวไปดิเออนั่นแหละเออ AunJoyc เข้มขึ้นแล้วนะ เฮ้ยแฟดแฟดแฟดหนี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 ฟัดหนี หายตัวหายตัวกดห้า เฮ้ยมันตั้งปุ่มอะไรวะผมก็ว่าอยู่อ๋อคีรัตแต่ขอปรับกลับหมดเลยนะ คืนค่าหมด โอเค40โอเค มันไม่เจาะก่อวะแหวนมันช่วยอะไรบ้างวะเนี่ย ยิงโดนแต่โล่นะฮะไอ้อะไรอะไรอะไร ออกมาออกมาฟัดออกมา ส่งช้าไปนะครับ เฮ้ยมันมาด้านหลังมึงโขยสัตว์โคตรโอสัตว์มาหาผมเลยอะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ แซดอย่างงี้ต้องแซดฟันฟันฟันอะไรมึงพิษพิษแล้วไง นี่ เอ้ยมึงใครนะเฮ้ยพวกเดียวกันนี่หว่า แล้วก็แนะนำนะครับเทคนิคแอดนะฮะ ผมบอกเลยนะไม่ต้องสนใจนะว่าจะโดนไม่โดนนะฮะยิงไว้ก่อนนะผมพูดเลยนะฮะ แล้วค่อยมาดูทีหลังว่าโดนไม่โดนนะฮะยิงไว้ก่อนหรือยิงสลับก็ได้ฮะ ถ้าอยากจะให้แม่นจริงอะนะเห็นว่ายิงสลับมันจะแม่นกว่า อ้าว ชิบหายหรือจะยิงแบบปกติก็ได้แล้วแต่คนถนัดอะผมพูดแค่นั้นแล้วแต่ถนัดจริงๆ บางครั้งมันก็ยิงไม่ออกอะไม่รู้เพราะอะไร โอ้ โอ้ยิงไม่โดนโอ้ยไอสัตว์ เฮ้ยมึงหลบเก่งกันวะ ไอ้เหี้ยกระโดดบ่อยชิบหาย ปวดสัตว์รัสเซีย เอาแทงตายหมดวะ เนี่ยยิงไม่ออกเมื่อกี้นะยิงไม่ออก แล้วช่วยเหลือไปไม่เป็นไร เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะครับ อ้าวไม่ขึ้นวะ โอเค จะโดนไม่โดนไม่ต้องไปสนใจครับยิงไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันก็ได้เองอะ อ้าวล่วงมาตอนไหนวะเนี่ย อ้าวชิปแล้วชิปแล้ว โอ้ยโอ้ยเฮีย แม่งโคตรแม่นเลยสัตว์ มึงแม่นเหรอฮะมึงแม่นเหรอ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 สัตว์หายตัวหายตัวหายตัวยาไอ้เชี่ย โอ้ย แม่นจริงๆยิงไม่ค่อยออกอ่ะ ไม่ได้อ้างนะยิงไม่ออกจริงๆ หรือจะซูมยิงก็ได้นะแล้วแต่คนถนัดเลยนะครับ อ้าวได้ตอนจบว่ะเฮ้ย18 ตาย 9ถือว่ายังดีอยู่นะ ถือว่ายังดีอยู่ นี่ <laughs> เอ้ย ชนะแว้ชนะแว้โอเคครับเทคนิคง่ายๆสำหรับแอดนะผมพูดเลยนะ ยิงไปก่อนครับไม่ต้องไปสนใจว่าจะโดนไม่โดนหรือจะฆ่าได้ไม่ได้ ฝึกไปเรื่อยๆครับรับรองคุณเก่งแน่นอนคุณจะเล่นแม่นแน่นอนครับผมพูดเลยนะฟันธงนะAunJoycบอกแล้วนะ โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะมีสาระต่อทุกคนที่เข้ามาดูนะหวังว่าจะมีประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างนะเทคนิคที่ผมได้พูดวันนี้นะถ้าพูดตกหล่นไปตรงไหนไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันเนาะโอเคครับ สำหรับใครที่ จะให้ทำสายต่อไปนะก็โหวตกันเข้ามาครับแต่แอดนี่ผมไม่ทำนะเพราะว่าคลิปนี้ผมทำแล้วนะก็จะมีไบโอแทงแล้วก็หมอนี่ไม่น่าพูดถึงนะเพราะว่าผมเล่นอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะฮะโอเคครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบนึงนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกัน